แล้วสรุปไอ้ ฮะ
ฮะ
โอ้โหแป๊บนึงนะ
ตา
ไม่บอกกูหน่อยเลย
คุณตาครับ
อืมไม่บอกกูหน่อยเลย
บอกแล้ว ป๋าเปิดข้อความสิเปิดข้อความ
ครับ
บอกแล้วเหรอ
คิดถึงมากเลยครับคิดถึงมากๆเลยครับ
ว้าย
คิดถึงคุณตามากๆ
จริงเห็นปะ
จ้า
เขา
เดี๋ยวตามมาแป๊บนึง
โอเคค่ะ
ไปไหนอ่ะ
นู่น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 
คุณตาไปไหนอ่ะ
ไปไปแอบดูได้ไหมแอบฟังได้ไหม
ไปไปไปมีใจชัวร์มีใจชัวร์
ใช่ใช่
ถ้าไม่มีใจก็
เขาทำไว้ดี ก็เลยไม่คิดที่จะมีคนใหม่เหรอ
เฮ้ย
อุ๊ย
แรงมากเฮ้ย
คิดไปเองเออเองทุกอย่าง
เออนั่นจริง
เออเออจริงอันนี้ก็
เลิกเลิกนะเลิกนะคิดเองเลิกนะ
ผมอะเวลาผมเจอคุณนะผมยิ่งเห็นผมก็ยิ่งคิดถึง
ดังเกินดังเกินดีอะไรดี
แต่ผมก็ไม่รู้จะทำไงจริงๆให้คุณตอบผมบ้าง
ดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวไม่ไปไป
ยินดีด้วยนะคะ
ไปไป
เดี๋ยวโดนโกนหัว
ถ้าไปถ้าจะไปหาคุณตาพี่จะไปเปลี่ยนผม ไปหรือเปล่าถ้าไปจะไปเปลี่ยนผมแต่งตัวให้ ให้เหมือนน้องไปเลย
แล้วให้คุณตาทายว่าใครคืออันนาใครคือสิริถ้าทายถูกถ้าทายถูก
หนูไม่อยากโดนโกนหัว
เอ้าทำไมอ่ะ
โดนชัวร์ไปตอนนี้โดนชัวร์
ทำไมอ่ะ
อย่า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  เป็นเทรนอยู่ตอนนี้เป็นเทรน
หนูไม่อยากโดนโกนหัวดูเห็นจุดจ้านโดนโกนหัว
อันนาเมียนาอยู่นี่ปะวะเอ้ยไม่ใช่ ค่ะเฮ้ยไม่เหมือนอันนา
ใครอ่ะ ใครอ่ะน้อง
คนนี้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ
อ่านี่ใครอ่ะ
พี่จาง
บาจาง
อ๋อบาจาง
เฮ้ยอันนาปะเนี่ย
ใช่
ค่ะอันนา
อะไรนะคะพี่ว่าไงคะ
หมาม้า
มามี่เงียบก่อนมามี่ให้เขาเดา คนไหนคือ
พี่พี่มาจ้างคนไหนคือน้อง
คนไหนคือบ้าจ่าง
อ้าวนี่พี่ฮังเล
ใช่ค่ะ
อุ้ยเชื่อแบบตามาก
ให้ทายคนไหนคนไหนคือน้องของฮังเล
ทีละคนได้ไหมเอาคน
ไม่ให้พูดอ่ะเลือกให้เลือกเลยไม่ให้
ไม่ไม่ให้พูดแล้วว่าจ่างจะรู้ได้ยังไง
ไม่ไม่ไม่ต้องเดาพี่บาจ่างต้องเดา
คือยังคิดว่าไม่มีใครเลยนะสองคนเนี้ย
มีครับมีคนนึง
คนนี้เลยคนนี้คนกลางนี่นี่
คนนี้หรอ
ใช่
ไหนพูดชี้
บ้าแล้วไม่ใช่
นี่มันหมาม้าหนู
ผิดอ่ะ
นี่มันหมาม้า
ตรงไหนวะ
สิริเองจ้ะสิริเอง
พี่จางหนูเป็นน้องพี่นะ
ไม่ก็เมื่อกี้ให้พูดไงแล้วไม่ได้พูดสักหน่อย
มีแต่คนเดาผิดป๊าป๊าก็ด้วยนี่หนูยังเป็นอันนาอยู่ไหมน่ะฮะ
โอ้ยพระจังขอเบอร์หน่อยสองคนเลย
สองสองห้าเก้าเจ็ดหนึ่งสองห้าเก้าเจ็ดหนึ่ง
แล้วพี่บ้านจ่างไม่ขอหนูเหรอ
ขอทั้งสามคนเลยค่ะ
สองห้าเก้าเจ็ดหนึ่ง
ของฮังห้าศูนย์ศูนย์สองแปด
ลุงลุง
ศูนย์สองแปด
ป้าป้ากำลังมาแลนเขียว
ห้าศูนย์ศูนย์สองแปด
เฮ้ยไป ไปร้านแต่งตัวไปร้านแต่งตัวไปร้านแต่งตัว
ไม่ทันไม่ทันกำลังมา
เออ
ของ
สิริเบอร์อะไรนะคะ
ไม่ทันพี่ฮังไม่ทันแน่
ฮังยัง
คุณตามมาไว
เปลี่ยนแค่ผมเร็วๆไปก่อนแค่ผม
สิริเบอร์อะไรอ่ะ
แปดแปดหนึ่งห้าสี่แปดหนูไปกับพี่ก่อน
ขึ้นรถขึ้นรถ
แปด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 หนึ่งห้าสี่แปด
โอ้งั้นก็
ทำไมมันหลายเบอร์จัง อีกรอบ
แปดหนึ่งห้าสี่แปด
หนึ่ง ห้าสี่แปดโอเค
แปดหนึ่ง
เฮ้ยมาจางอยากไปเปลี่ยนด้วยจังเลยอ่ะ แต่หน้าไม่ได้ว่ะ หน้าไม่คนละบอกกันอ่ะ
ใช่
มาจางรู้นะเมื่อกี้สิริส่งไปให้พี่ศิลาใช่ไหม
เปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่ได้ส่งอะไรเลย
ไม่จริงอ่ะ
ป้าป๋าถามว่าอยู่ไหนป้าป๋าถามว่าอยู่ไหน
แน่เมื่อกี้มาจางเห็นเอาขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ขึ้นมาอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ถามโดนบ้าจาง
อืมหนูว่าไม่ใช่แหละ ไม่งั้นเขาไม่รีบมาหรอกแต่จะว่าไปเขาไม่ได้อยากเจอสักหน่อยเขาจะมาเจอทำไมอ่ะ ทำไมถึงรีบมาแปลก
ๆมีอะไรป้าป๋าแค่แบบอยากมาเจอลูกๆหลานๆน่ะ ไม่มี จริงๆนะไม่มีจริง
ๆไม่น่าเชื่อ จางบอกเบอร์แป๊บ
สรุปว่าตัวบั๊กจริงเหรอ เธอตัวบั๊กจริงเหรอ
พี่ลองแทงเขาดิ
ไหนวะ จริงเหรอไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
เฮ้อ
เอ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
บอกแล้วไม่ตาย
มึงบอกไอ้นี่หน่อยเด้ มึงบอกไอ้มึงบอกไอ้นายกเอามาสองล้านห้าก่อน มันต้องใช้
คุณลุงสวัสดีค่ะคุณลุง
สิริ ป่าโง่มากเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ หนู
แล้วทำไมเราไปแต่งตัวอย่างนี้
พอดีว่าป้าป่าพอดีว่าพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบของเอ่อลูกสาวหนูที่ที่คุยกับแอนดิวโอเวอร์น่ะ ก็เลยจะทำเรื่องเซอร์ไพรส์กัน ก็เลยมาทำแบบว่าแต่งตัวแบบนี้ไง
ป้าป๋าบอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ให้เปิดโหมดลอกเลียนแบบ
อุ้ย เธอมาเลยท่าน
หมอเขายังไม่ทันกดเขาเพิ่งตายหมอมาได้ไงเนี่ย มากเกินไปแล้วนะเราอะฮะเปิดโหมดกิ้งก่าทำไมเนี่ยฮะลูกรัก
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
แล้วทำไมรถ
ขา
กูพัง ทำอะไรลูกเดี๋ยวป้าป่าจะไปพักนะ
ได้ค่ะป้าป๋า
แวะมาหาลูกเรฟแล้วเดี๋ยวป้าป่าจะไป
รอหลานหน่อยได้ไหมป้าป๋ารอหลานแป๊บนึงมาละมาละ
แล้วสรุปไอ้ ฮะ
ฮะ
โอ้โหแป๊บนึงนะ
คุณสวัสดีแล้วสวัสดีค่ะคุณลุง จุนจุนตา
ตา
ไปค่ะคุณตา
ตา
ไปเลยค่ะ
เห็นไหม
คุณตา
จ้าคุณตาคุณตา
คุณตา
ตา
ไม่บอกกูหน่อยเลย
คุณตาครับ
ไม่บอกกูหน่อยเลย
บอกแล้ว
บอกว่า
ป๋าเปิดข้อความสิเปิดข้อความ
คิดถึงคุณตา
บอกแล้วเหรอ
คิดถึงมากเลยค่ะคิดถึงมากๆเลยครับ
คิดถึงคุณตามากๆเลย
จริงเห็นปะ
จ้า
คุณตา
คุณตาค่ะคุณตาครับ
คุณตาครับคิดถึงคุณตา
ใช่ค่ะคิดถึง
ขาวโบ๊ะ
คิดถึงคุณตา
ขาวขาวเดินกันนางงามจักรวาล
อืมดูสิเดิน
น่ารักมุ้ย
ไม่ใช่มึง
โอ้โห
หนูน่ารักมากคุณตา
น่ารักแต่แต่เดี๋ยวตามมาแป๊บนึง
โอเคค่ะ
ไปไหนอ่ะ
นู่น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 
อ๋ออันนี้ซ่อมแล้วเหรออันเนี้ย
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว อุ้ย
อุ้ย คุณตาไปไหนอ่ะ
ไปไปแอบดูได้ไหมแอบฟังได้ไหม
ไปไปไป
รู้ไหมว่าคุณโดนข้อหาอะไร
พี่จางพี่จางพี่จาง
น่ารักจนเกินไปไง
เอ้ยพี่ใครอ่ะอันนี้ใครวะมามีเหรอพิงหน่อยพี่ฮังพิงหน่อยดิพี่ถ่ายรูป พิงได้พิงได้เออนั่น
โอเคครับ ใช่ครับ โทษทีแล้วกันผม
ควรการอันนาเลน
ลืมไปถ้าเขาไม่ทักก็แสดงว่าเขาไม่อยากคุย เขาคงไม่ได้อยากรู้จัก
ลืมไปว่าเมื่อวานเขาบอกว่าพามาทำไม เขาไม่น่าอยากเจอ
เอาเอา
ลืมไปว่าควรจะเข้ามาต่อตั้งแต่เมื่อวานแล้วโผล่มาทำไมตอนนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
ลืมไปว่าเขาโพสต์ทวิตเหมือนไม่ได้อยากเจอแล้ว
เอ๊ะเฮ้ยไงวะ
ลืมไปเลยว่าเคยโพสต์ทวิตเพราะว่ามันนานมาแล้ว
เอ้าเฮ้ย
ตกลงลืมได้ยังไงเพิ่งโพสต์เมื่อกี้
เอ้าเฮ้ยเอออะเออ
ลืมไป ว่าโพสต์คุยกับหลาน
อะ
ร้านไหน
อะร้านไหน
ไหนลืมเหรอ เหมือนจงใจ
เออ
ช็อตช็อตนางเอกเกาหลีพระเอกเกาหลีตอนนี้
ต้องมีดนตรีประกอบ
ไม่ไม่เราต้องทำเหมือนเราล่องหนก่อนตอนเนี้ย
อ๋อล่องหน
สรุปเขาอยากเจอหรือไม่อยากเจอนะ
มันไม่ใช่ใครที่จะถูกใจได้ทุกเรื่องหรอก
มีใจอ่ะ
อยากเจอหรือเปล่า
มันไม่ใช่ใครที่จะเดาใจได้ทุกเรื่องหรอก
ตกตกลงต้องเดาหรือเปล่า
มีใจชัวร์มีใจชัวร์
ใช่ใช่
ถ้าไม่มีใจก็
เขาทำไว้ดี ก็เลยไม่คิดที่จะมีคนใหม่เหรอ
เฮ้ย
อุ๊ย
แรงมากเฮ้ย
คิดไปเองเออเองทุกอย่าง
เออนั่นจริง
เออเออจริงอันนี้ก็
เลิกเลิกนะเลิกนะคิดเองเลิกนะ
ใช่ใช่
ใช่
ไม่ได้คิดไปเอง เพราะสามวันตอบทีไง
นึกว่าจะบอกว่าไม่ได้คิดไปเองแต่คิดถึงอะไรเงี้ย
ไม่ใช่สามวัน
กี่วัน
กล้องตัดไม่ทัน เอาอาทิตย์เลยเหรอ
อ้าวอาทิตย์
นานจัง
เออนานว่ะ
พอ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 
เหมือนจะโดนฉีกแผลซ้ำซ้อน
อือแผลซ้ำแผลซ้อนด้วย
แผลซ้ำแผลซ้อน
หรือว่าที่เขาบอกโดนฉีกแผลเราก็ควรไม่มาเจออะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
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 เจ็บเจ็บว่ะเจ็บ
เงียบเงียบเฮ้ย ตาหนูอยู่ข้างคุณตา
เพราะถ้าเรายิ่งเจอแผลเขาก็ยิ่งฉีก
อุ้ยแผล
เออไอ้ฉีกว่ะ
ฉีกฉีกกว้างไหม
แต่ถ้าเขามีใจบ้างเขาคงมาช่วยปิดแผลให้เรา
อุ้ยโดนโดนโดน
แต่เขาบอกไม่ใช่หรอว่าเขาจะไปแล้ว
เอา
เอา
เอาอะไรอ่ะ
แต่เขาได้บอกหรือเปล่าว่าจะไปทำงานนะ
เอาไปทำงาน
ทำงาน
แสดงว่าคิดมากเนี่ย
ใช่คิดเอง
คิดเอง
ถูก
คิดเลยก็ได้เลยคิดเองใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ใช่คิดพิดคิดไปเองอะคิดได้แต่
เขายังไม่พูดไม่ถามอะไรเลยด้วยซ้
บางทีเขาอาจจะถามแล้วนะแต่สามวันค่อยตอบนะ
ำถามตอนไหนล่าสุดไม่เห็นมีอะไรเลย
เขาอาจจะไม่กล้าถามก็ได้เพราะว่าถามคำหนึ่งไม่สิถามสิบคำตอบคำหนึ่ง
อุ้ย
ก็ไม่ต้องถามแต่ก็ไม่รู้สิมาเจอในนี้เจอทีก็บอกแผลฉีกก็ไม่รู้ว่าเจอแล้วมันจะดีหรือไม่ดี
อะไร
แต่ก็คงไม่ดีสินะ
อะไรอะไร
อะไร
เจอแล้วมันดีแต่ที่แผลฉีกเพราะทำใจไม่ได้
เออเจ็บว่ะ
เจ็บจริง
จดจำไว้แล้วกันว่าเจอแล้วมันดี
ก็มาบ่อยๆสิจะได้ดีทุกวันไง
อุ้ยเขินอ่ะเขินอ่ะเขินเขินเขินช็อตช็อตนี้ต้องเดินหันหันหน้ามาหากันแล้วตอนนี้ช็อตนี้
ใช่แล้วก็มากอดกันอะไรเงี้ยใช่ไหม
จริงใช่ใช่
เออช็อตแบบเนี้ย
เชื่อผู้กำกับ
ไปดีกว่า
เอ้า
เอาเอา
เอาเอา
ฉีกอันนี้บทฉีก
คุณตา
โอเคตาสู้ครับตาสู้ครับ
ป้าป๋าสู้สู้
สู้ครับสู้
ไม่อยากให้ไปแต่ไม่รู้จะห้ามยังไง
อุ้ยเอ้ย
มีน้อยใจมีน้อยใจถ้าถ้าถ้าพูดแบบ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าจะไปพักแล้ว
นี้ห้ามไป เอา
เฮ้ยเขาปากแข็งไงเขาปากแข็ง
ปากแข็งไงไปดู
เออปากแข็ง
คิดว่าไปดีกว่า
ก็เพราะว่าไม่มีอะไรน่าสนใจอยู่แต่พอเห็นอะไรบางอย่าง
ก็อยากอยู่ต่อแน่นอน
ก็อยากอยู่จนกว่าเขาจะไป
เอ้ย คือจังหวะไม่คือจังหวะนี้คุณตาตะล่อมอยู่
ใช่
ฝ่ายหญิงจะแบบใจอ่อนหรือเปล่า
จริงๆก็อยากอยู่เรื่อยๆแหละตรงนี้
อันน่ะ
อันน่ะอันน่ะมีใจมีใจ
แต่ถ้าพูดมาขนาดนี้ก็ ก็อยู่ก็ได้
มีใจชัวร์มีใจชัวร์
มีใจแน่ๆมีใจแน่ๆมาหาถึงที่ขนาดนี้มีใจแน่ๆแค่
ใช่มีใจชัวร์
รู้ไหมว่าทำไมไม่หันไปมอง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เพราะแค่หลับตาก็เห็นหน้าตลอดอยู่แล้ว
บังเอิญเจอแต่ตั้งใจรัก
อุ้ยทำไมมันเฮ้ย
เขินหน้า
เอ้ยเขิน
รู้ไหมว่าทำไมไม่หันไปมอง
อุ้ย
ภูเขาเราเขินหน่อย
ไม่รู้
เขาอยากให้คุณเดินมาตรงนี้
โอ้ขนาดรูป จังหวะนี้
แต่เมื่อกี้ผมเดินไปคุณบอกให้ปล่อย และให้ผมเดินมาไม่ใช่เหรอ
บอกให้ปล่อยแต่ไม่ได้ให้เดินไปค่ะ
เอาอีกเอาอีก
บอกให้ปล่อยเพราะมันเจ็บค่ะ
เอาแล้วจังหวะนี้พระเอกต้องไปได้
พระเอกต้องไปแล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะปล่อยคุณ ไปทำไมเหมือนกัน สุดท้ายผมก็ต้องมานั่งคิดถึงคุณตลอดเวลาอยู่ดี
ดูดิเนี่ยคนทำไมอ่ะก็ต้องกลับไปแล้วปะ
กลับไปแล้วปะเฮ้ย
จังหวะนี้พระเอกหันหลังนะครับใช่ไหม ให้เปิดเพลงวะ เออมีสาว
นายนายกูเหมือนคำแทบู
นะนะต้องอย่าเดินไปต้องให้เขามาหา ต้องแข็งไว้เท่านั้นต้องแข็งไว้
ต้องแข็งไว้เหรอ
ต้องแข็งไว้ครับ
ต้องให้เขาเดินมา
ใช่ใช่
ใช่
ชาวติ้งปะชาวติ้ง
คนที่แข็งอ่ะมันคือคนที่วางฟอร์มเว้ย แต่กูอ่ะเป็นคนตรงๆชอบก็คือชอบงั้นกูเดินไปเอง
เอา
สาวสาวตาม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 
สาวตามสาวตาม
จังหวะนี้ต้องกอดคืนแล้วจังหวะนี้ต้องกอดคืนแล้ว
คือโคตรโคเรียเลยอะ
เนี่ยแหละที่เขาบอก คน ที่เขาไม่ได้มีใจอะไรก็ไม่ตอบสนองเว้ย
ตอบสนองเขากำลังหา
เขากำลังหาอยู่มันทำยากมันทำยากมันทำยากป้าป๋า จริงจริงจริง
มันทำยากจริง
มันทำยากมัน
ไม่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 
อันนี้เหมือนงานแต่งงานเลยค่ะ
มันไม่ใช่งานแต่งงานครับ มันเป็นงานที่ คนไม่มี ว่ายดำ เออ
คือโอเค
โอ้โห
ถูก
โอเคสาวดับ
โอเค ใช่เพราะว่าหลังบ้านมามันจะไม่ค่อยว่างแล้ว โอเค เรื่องงานมา
คุณไปทำงานก่อนเถอะ
ก็ไปด้วย
ความจริงคุณไปทำกับผมก็ได้นะแต่คุณเลือกที่จะไล่ผมไปไง
ก็จริงค่ะ
เพราะว่าคุณอ่ะ ก็ไม่ได้มีใจอะไรให้ผมอยู่แล้ว
ลีหน่อยลีหน่อยลีหน่อย
ยังดีนะที่กูลงแล้ว ไม่งั้นกูบินแน่กูบอกให้ ปิดได้ไหมคนดี
ไม่บินไม่ไม่บินไม่บินไม่บินอันนี้ไม่บิน
อันนี้ของมามิ
อันนี้ไม่บินไม่บินไม่บิน
ลูกป้าป๋าจะบอกให้นะ ของป้าป๋านี่เซนซิทีฟที่สุด
จริงเหรอ
ขนาดคือเพลงที่คนอื่นเขาฟังกันทุกคนป้าป๋ายังบินเลย
ใช่หนูก็เป็นใช่ไหม
จริง
ขนาดขนาดเสียงบ๊ะจ่างเองยังไปติดอะไรของทีวีอะไรสักอย่างไม่รู้เสียงเราเองอะ
ใช่ ไซไซเรนหมอหนูยังติดเลยค่ะ
เคยเมื่อก่อนไงเมื่อก่อน
กลับครับมุมมุมกลับครับต่อครับ
เอาต่อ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 
อันนี้ผมอยากรู้มานานแล้วอ่ะคุณทำไมคุณแบบไม่มี ทำไมคุณถึงแบบไม่ ทำไมคุณถึงไม่สนใจผมบ้างครับ
อุ้ย ถามมัน
รูปหน่อย
ไม่รู้ค่ะดูเอง
นั่นแหละผมดูเองแล้วไงผมถึงรู้ไงว่าคุณไม่ได้สนใจผม ผมอาจจะเป็นแค่สภาโง่ๆคนหนึ่ง
ไม่โง่นะ
แล้วผมก็อาจจะไม่ใช่คนที่ เพียบพร้อมทุกอย่างที่อยู่แก๊งคุณ ประมาณนั้นแหละ
ถึงเขาเป็นผู้ชายที่ไม่พร้อมแต่เขาเป็นพ่อที่ดีมากเลยนะ
ใช่ครับเป็นตาที่ดีด้วยครับ
ใช่
พอล่าสุดอะหลานสาวหัวม่วงผมอะ ก็บอกว่า เห็นคุณ
ว่า
ก็ให้เพื่อนคุณอุ้มอยู่แล้วนี่
อุ้มเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
อะไรอู้
ขอพักสักปีหนึ่งได้ไหมเพื่อน
พักพี่นึงนานไป
เจีย
ผมอะเวลาผมเจอคุณนะผมยิ่งเห็นผมก็ยิ่งคิดถึง
ดังเกินดังเกิน
แต่ผมก็ไม่รู้จะทำไงจริงๆให้คุณตอบผมบ้าง
คุยจนฉันหลับไป เธอชอบวิวในตอนเย็นๆอยู่ทะเลและพระอาทิตย์ที่ลับ
ทรง
ไม่ไม่ฟังอยู่
เธอชอบถามว่าฉันสบายดีไหม เธอชอบยิ้มตอนอยู่บนมอเตอร์ไซค์เธอชอบร้องไห้เวลาคิดถึงกัน
ไปไหมเดี๋ยวไปสภาด้วย
อุ้ยนะ เอาเลยเอาเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปสิ
เวอร์นาเวอร์จ้า
ฉันมองใคร
สาวไป
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวไม่ไปไป
ด้วยนะคะ
ไปไปสภาไป
ยินดีด้วยค่ะ
ไปไปสภาไปสภา
ยินดีนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้มีความสุขนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
รักกันยาวๆด้วยนะคะ
รักกันนานๆนะคะรักกันนานๆค่ะ
ผมขอโทษนะแต่ว่าผมเดินทางมา แล้วมันนั่งได้แค่คนเดียวผมขอโทษคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอ้โห โอ้โหความรักที่ซาดิส
ความรักที่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าจะรักกันยาวนานแบบเนี้ย
ใช่ใช่
โอ้
กันนะหลานๆลูก
ค่ะไว้เจอกันค่ะขอให้มีความสุขค่ะ
ๆจ้า
ไปครับ
โอ้โหเหินไปดัง
ดังแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่
เตอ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 
มีคนตัวบั๊กแต่ไม่ยอมออกประเทศเว้ย
โอเคคุณตาสมหวังแล้ว
ไม่ได้
คุณตาสมหวังไปแล้ว พี่ฮังอ่ะ สมหวังบ้างยัง
ยังครับ พี่ยังไม่มีใคร
หมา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 เมียไปหมาเมียไปเคลียร์ให้ฮังอยู่
ใช่
แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่
เนี่ยนะ
วันพรุ่งนี้น้องจะสมหวังไม่
ใช่น้องต้องสมหวัง
ไม่รู้ว่าจะสมหวังหรือว่าอะไรหรือเปล่า แต่ว่าอยากจะขอความร่วมมือขอป๊าป๊ากับมาม่ากับพี่ฮาวช่วยหนูหน่อยได้ไหม
อย่าบอกนะการละครอีกแล้วเหรอ
ทุก
ใช่การละคร
ไม่ต้องห่วงครับ พี่จะช่วย
แบบเดิมเลยเหรอ
น้องหันหน้ามาครับน้องหันหน้า
ป้าตึงใส่ป้าตึงใส่ได้ไหมป้าตึงใส่ได้ปะให้ป้าตึงใส่
น้องหันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้
วันนั้นป้าก็ตึงอ่ะมามีมา
ป้าไม่ตึง
ของพี่พี่จะบอกว่าพี่เลิกกับคนที่อยู่ เอส เอ็ม ดี แล้วนะน้อง
วายทำไม
ไปกันไม่ได้มามีหันมาอีกที
ได้ปะได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
เมื่อกี้มาถึงก็โดนจ้วงเลย
ใช่เหรอ
ใครให้เปิดโบสถ์ลอกเลียนแบบ
เบอร์
เบอร์นะ
สามโตเลยอ่ะ